รบกวนสมาธิในการกินบ่จ้ะ เสียงแทรกซ้อนข้างนอกจ้ะ แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและ all my fan จ้ะ ตำเห็ดเข็มทองใส่หมูยอจ้า มื้อนี้ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเล็กน้อยจ้า บ่ใส่หลาย แล้วก็มีวุ้นเส้นเวียดนามจ้า วุ้นเส้นเวียดนามนี่เขาเฮ็ดจากมันเนาะจ้า มันแก้วนะจ้า มันม่วงเนาะ แล้วก็มีแคบหมู มี ground lettuce แล้วก็มี cucumber มีแตงจ้า เพื่อนๆจ้า I am so hungry today. Oh my God. เยอะ พวนน่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิปของมาดามมุกดา หรือว่าอีแม่มุกดา ขอฝากร้านเนจ้า 10% off แซ่บสะออนแฟนคลับ หาดดอกเกดเขื่อนลำปาว ร้านน้องสิงโตปลาเผาจ้ะ ใครผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมแวะเที่ยวทะเลอีสานที่หาดดอกเกดนะคะ เบอร์โทรติดต่อสอบถาม 0869953283 0869953283 เบอร์โทรติดต่อโดยตรงถึงเจ้าของร้านจ้า นั่นก็คือน้องสาวของอีแม่มุกดา โย จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้า เพื่อนๆจ้า อีแม่มุกดาขอร้อง <laughs> อีแม่มุกดาขอร้อง <laughs> จ้า My fan yummy yummy เห็ดเข็มทองจ้ามื้อนี้ กับหมูยอแซ่บๆ บ่พิลี้พิไลจ้ะ มื้อนี้จัดการมันเลย วุ้นเส้นเวียดนามจ้ะ วุ้นเส้นอิหยังก่อนล่ะ มันแก้วจ้ะ มันแดง อร่อย สุดยอด Very yummy. แคบหมูจ้ะ ซอกหาอิหยังน้อ อีพ่อข่อยอยู่ทางนอก ขวกขากขวกขากอยู่นะ กุ้งตัวใหญ่ๆ จ้ะ ให้เวลา 1 นาที รบกวนสมาธิในการกินแม่นบ่จ้ะ เสียงแทรกซ้อนข้างนอกจ้ะ ไอ้เจมส์ อร่อยมากจ้ะ แคบหมูกรอบดีขนาดเลย นานๆกินทีอร่อยหลายจ้ะ แซ่บผักกัน แซ่บกว่าผักคอด อร่อย วุ้นเส้นมันแจ่ว หรือว่า sweet potato sweet potato จ้ะ อร่อยจ้ะ เพื่อนๆจ๋า อังกฤษช่วงนี้ผักขาดแคลน มื้อนี้มุกดาไปร้านในไชนีสแม่จ้ะ บ่มีผักไทยขายเลย เขาสั่งไปแล้วแต่ว่า เขาว่า ของบ่ทันได้มาส่งว่าซั่น ของดีเลย์คือว่าของช้า แย่มากเลยเศรษฐกิจอังกฤษตอนนี้ ของขึ้นราคา โอ้ คักอีหลี บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอีหยัง หรือว่าเป็นนำน้ำมันแพงบ่ ขาดคนทำงานนำแน่ เดือดร้อนกันคักตอนนี้ ขาดคนในขับรถส่งของ แนวส่วนมากอังกฤษมีแต่คนแบบ คนต่างชาติแหมจ้า มาทำงานในอังกฤษ ขับรถบรรทุกส่งของนำซูเปอร์มาร์เก็ตจั่งซี้ ส่วนมากสิเป็นแถวโปแลนด์ โรมาเนียจั่งซี้แหมจ้า รัสเซียจั่งซี้ เขามาทำงานอยู่นี่เนาะ แล้วทีนี้พอแต่อังกฤษออกจาก EU แล้วทีนี้เขาก็ขาดพนักงานขับรถ พวกที่ต่างชาติเขามาทำงานในอังกฤษ เขาก็ต้องกลับประเทศเขาจั่งซี้ ต้องกลับมาทำงานแบบถูกต้อง แบบต้องขอวีซ่า ต้องแอพพลายแบบไอ้หยังเกาะ วีซ่าทำงานน่ะ Work permit วีซ่า วีซ่ามาทำงาน บ่มีคนขับรถบรรทุกส่งของ คนอังกฤษเขาก็บ่ทำงานเนาะ เขาขี้คร้านเนาะ <laughs> งานจั่งซี้เขาก็บ่ค่อยเฮ็ดกัน แถวๆ บ้านเฮาก็แม่น อันนี้ซอรี่เด้อจ้ะ บ่ได้ดูถูกกันเนาะ ถ้าต่างชาติเขามาทำงานในอังกฤษก็คล้ายๆ แบบพม่า ลาว เขมรจั่งซี้ เขามาเฮ็ดงานในเมืองไทยจั่งซี้ ค่าเงินมันสูงแหมจ้ะ อังกฤษค่าเงินมันสูง คือบ้านเฮาอะ ต่างชาติอะเขามาทำงานหลาย แคบหมูแซ่บ งานหนักๆ แหน่จักหน่อยเขาก็บ่เอา ใจบ่เอาเนาะ อังกฤษเนาะ คนอังกฤษ มุกดาพูดถึง งานหนักก็โยนให้ประเทศเพื่อนบ้านมาทำจั่งซี้ มันก็เลยขาดพนักงานขับรถ ส่งของ นะฮะ ของบ่มีขายขึ้นราคาของแล้วบัดนี้บ่มีคนส่งของ เดือดร้อนใหญ่เลยตอนนี้ บ่มีอัน มุกดาบ่มีใบขับขี่ขับรถบรรทุกเว้ยถ้ามีใบขับขี่ขับรถบรรทุกมุกดาสิเป็น <laughs> สมัครขับรถส่งของ สอบใบขับขี่เอารถ แล้ว ใบขับขี่รถบรรทุก แพงมาก เพื่อนๆจ้ะ แต่เฉพาะค่าเรียนน่ะชั่วโมง100กว่าปอนด์ ชั่วโมงละ 4,000 กว่า อันนี้เฉพาะค่าเรียนเนี่ย เรียนขับชั่วโมงหนึ่งก็ บ่ได้อะ บ่ต่ำกว่า อย่างหน่อยก็10 ชั่วโมงซะเอ้า ถ้าผู้ขับบ่เก่งก็20 ชั่วโมงพุ่นละ ใบขับขี่นี่มันสอบยากนะจ๊ะ คนก็เลยบ่ค่อยมีใบขับขี่อันนี้สำหรับขับรถบรรทุก หลายอย่าง สอบข้อเขียน เริ่มต้นก็สอบข้อเขียนก่อน สอบข้อเขียนผ่านแล้วแล้วก็ <coughs> จึงไปสอบขับจริงในถนน สอบขับจริงในถนนก็ต้อง เขาพาเฮาออกถนนใหญ่เลยเด้ สอบขับจริงอะ เขาบ่ได้สอบในขนส่งเด้ เขาสอบในพาออกนอกถนนเลย แล้วอินสเปกเตอร์น่ะ คนที่สิให้เฮาผ่านหรือบ่ให้เฮาผ่าน เขาก็สินั่งข้างเฮาไป เขาสิบ่เว้าหยัง เขาก็สิบอกให้เฮาขับไปจั่งซี้ ถ้าเขาบอกให้เฮาเลี้ยวซ้าย เฮาก็ต้องเลี้ยวซ้าย สอบจริงน่ะ ตื่นเต้นตั๊วจ้ะ ส่วนมากคนก่อนสิไปสอบจริงนั่น สอบข้อเขียนผ่านแล้ว แล้วก็ไปสอบจริงแม่นบ่ สอบจริงขับเทิงในถนน สอบจริงนี่คือว่าเฮาสิต้องได้ใบขับขี่ตรงที่สอบตรงนี้ล่ะ ที่ขับในถนนนี่ล่ะ เขาสิให้ใบขับขี่เฮาก็บ่ให้ ก็คือว่าเฮาต้องมาสอบเขาเบิ่ง เขาสิบอกให้เฮาถอยเข้ามุม ถอยเข้าซอง ถ้ากึกกึกกักกักนี่บ่ผ่าน ต้องแบบอิหยังก็ตามต้องสมูท มุกดาสอบสองเทื่อจั่งผ่าน สอบจริง เทื่อแรกมันบ่ให้ผ่าน มันให้ซีเรียส เพราะว่าหยัง <laughs> ไปฮอดอันนี้แหมจ้ะ วงเวียน พอไปฮอดวงเวียน มุกดาเหยียบเบรกแฮงแหม มันเขียนข้อในที่ว่า เหตุผลที่มันบ่ให้เฮาผ่าน มันเขียนว่าซีเรียส แค่นั้นล่ะ มันบ่ให้ผ่าน แค่เหยียบเบรกแฮงซื่อๆ แต่อยากหัวคัก <laughs> บ้านนี้มันบ่มีคอร์รัปชันพร้อม มันใต้ตรงใต้โต๊ะ มันบ่มีเด้ อิหยังก็ตามแต่เจ้าได้มาต้องความสามารถล้วนๆ แหมจ้ะ โอ้ย เพื่อนๆ จ๋า กินไปคุยไป อิ่มแล้วล่ะ พอละ หมดพอดีแล้วจ้ะ อิ่ม จ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Goodbye guys. See you again next time. Bye จ้า